ก็สามารถสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อเดือนเลยฮะ นี่คืออาชีพบันดาลใจครับที่อยากจะแบ่งปัน นี่ไง มีเสียงโห่
ขันหมากมาแล้วจ้า
อย่างกับงานของคุณวัน
ไม่ใช
เอาไม่ใช่นะ
่
ยังไม่ได้แต่งนะครับ นี่เป็นกระบวนขันหมากของเจ้านำโชคหนูพุกเพศผู้ จากจังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่นายประวิตรสามงามแก้ว ได้จัดขึ้นเพื่อนำมาสู่ขอ นะของหนูพุกเพศเมียชื่อว่ากำไรทอง ลุ่มน้ำก่ำ ฟาร์มของนายกิตภพ จำปาจีนเจ้าของฟาร์มหนูบ้านต้นแหน หมู่หนึ่งตำบลนาแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม บรรยากาศนี้คึกคักมากครับ มีการจัดเรือนหอด้วยนะ เป็นบ่อปูนซีเมนต์ขนาดใหญ่แล้วก็พิธีบายศรีสู่ขวัญด้วย แล้วนายกิติภพเจ้าของฟาร์มก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเลี้ยงหนูพุกขายมาประมาณ สาม ปีแล้วครับ ก็เริ่มจากซื้อพ่อพันธุ์มาจากจังหวัดขอนแก่น แล้วก็นำมาผสมพันธุ์กับแม่พันธุ์เพศเมียลุ่มน้ำก่ำจนได้สายพันธุ์ลุ่มน้ำก่ำซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยนะครับ
ฟังเจ้าบ่าวกันบ้าง
อ่า
ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยค่ะ นายประวิทย์เจ้าของฟาร์มจากจังหวัดมุกดาหาร พ่อเจ้าบ่าวก็แล้วกัน
ครับ
เขาบอกว่าตัวเองมีอาชีพเลี้ยงหนูพุกขายค่ะ
เออ
หนึ่งร้อยห้าสิบ วงบ่อซีเมนต์ ก็รู้จักกับนายกฤติภพเพราะว่าขายหนูพุกเหมือนกันเนี่ยคะ
ครับ
เขาก็เลยนำหนูพุกเพศผู้ของเขาชื่อว่าเจ้านำโชคเนี่ยมาสู่ขอเจ้าสาวที่บ้านนครพนมเนี่ยชื่อเจ้าสาวคือหนูกำไรทอง
ครับ อ
หลังผสมืพันธุ์กันได้หนึ่งเดือน
ม
เดี๋ยวเจ้าสาวจะต้องตั้งท้อง แล้วก็คลอดลูกออกมาได้ ห้าถึงสิบหก ตัว น้ำหนักลูกที่คลอดมาถ้าหากว่าขุนเลี้ยงดีๆนะ ก็จะมีน้ำหนักสักประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม ตัวไหนน้ำหนักไม่ถึงหลังเลี้ยง สี่ เดือน ก็จะชำแหละขายเนื้อไปนะคะ ก็จะทำให้มีรายได้ต่อเดือนประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ ก็จะนำไปขยายพันธุ์ต่อไป เพราะว่าปัจจุบันมีสมาชิกกว่า เจ็ดสิบ คนด้วยกัน เป็นอาชีพ
เออ
เลี้ยงหนูพุก แล้วก็จัดพิธี คือจะต้องมีการให้ผสมพันธุ์ระหว่างสองฟาร์มอะมาจากสองบ้านว่ะสองเมืองอะคือบ้านเจ้าบ่าวเขาอยู่มุกดาหารบ้านเจ้าสาวเนี่ยเขาอยู่นครพนม
ครับ
จะต้องมาผสมพันธุ์กัน จะได้มีลูกมีหลานนะสืบพันธุ์กันต่อไป ก็เลยจัดเป็นงานแบบนี้ขึ้น
ครับ
มีการแห่ขันหมากจัดงานแต่งงาน
เออ คือภายในงานแต่งหนูพุกนะฮะ อาหารที่เรียกก็คือหนูพุกครับ
อ๋อเหรอ เออใช่
เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เขานำไปประกอบอาหารด้วยนะ
อ๋อ
เออ อยู่ในโอ่งเลยนะครับ
ค่ะ